ร้องเลยร้องดังดิ
บาส นิ้ง เสียงอะไรอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เบาๆสิที่รักอย่านิ้งว่าได้ยินหรอก
ก็ฉันทนไม่ไหวนี่
เอองั้นเอางี้พรุ่งนี้มีไหว้เจ้านะเธอแอบมาอยู่ในห้องเดี๋ยวพี่เข้ามาหา ตอนเขาจุดประทัดกันอ่ะเธอก็ร้องออกมาดังๆเลยไม่มีใครรู้หรอก
เอางั้นเหรอ
เชื่อผมสิ
เดี๋ยวฉันจะจุดประทัดข้างนอก บาสไปเตรียมของไป
แม่ผมอีกแล้วเหรอให้นิ้งไปเตรียมสิแม่
เอ้าแล้วเต้งจะไปไหนเดี๋ยวต้องไหว้ลาบรรพบุรุษอีกนะ
โอ้ผมจะไปนอนรออ่ะตั้งแต่เช้ามาผมยังไม่ได้หยุดเลยช่วยแม่ตัวเองยกของนี่แหละ ง่วงอ่ะ
งั้นให้บาสไปพักเถอะสงสารเขา
ตามใจตัวเองแล้วกัน
งั้นเราจุดประทัดกันไหม งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นกัน
โอเค
เรามาเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเลยสิคะ ตอนที่พี่นิ้งจุดประทัดฉันจะร้องให้ดังถึง3บ้าน8บ้านเลย
แบบนี้พี่ก็คึกแย่ดิ
แม่นี่จะจุดแล้วนะ
จุดเลยชักช้าปู่แกนั่งน้ำลายย้อยเหมือนหมาแล้วมั้งน่ะ
แม่
โอ้ยเร็วๆรีบจุดเขารออยู่ ไปเร็วไปเร็ว
เอาเลยร้องเลย
โอ๊ยพี่บาส
ร้องดังดิ ร้องอันนี้ดังอีก
โอ๊ย
ดังอีกสิ
พี่บาสออมเจ็บ โอ๊ย
แค่นี้เหรอวะ จุดแค่นี้ปู่ยังไม่ได้ยินเลยมั้ง
ที่รักมาต่อกันเถอะฉันอดร้องดังๆเลยอ่ะ
ทุกคนอยู่นอกบ้านกัน เธอร้องดังไปคงไม่มีใครได้ยินหรอกมั้ง มาดิ โอ้ยเบาๆสิคุณ
นิ้ง เสียงอะไรอ่ะ ลองฟังสิ
ท้ายเฮลิคอปเตอร์ไหวไหม
นิ้งว่าไม่ดีแล้วแม่
นิ้งแม่
ไอ้บาสไอ้เลว
แกทำอย่างนี้กับลูกสาวฉันได้ยังไง
มึงพามันมาเอาในบ้านกูทั้งๆที่กูกับแม่ช่วยงานกันอยู่ข้างนอก
นิ้งฟังผมก่อน
ฟังส้นตีนอะไรมึงรีบพาชูมึงออกไปจากบ้านกูเลยนะ เร็วดิ
นิ้ง แต่ผมรักคุณคนเดียวนะ
ออกไป ออกไปชั่วหรืออย่าโผล่หน้าให้ลูกฉันเห็นอีกออกไป
มึงด้วย หนูทำอะไรอ่ะ